สวัสดี FC ที่ติดตามทุกคนนะครับ แบกพุงไปเที่ยวครับ วันนี้อยู่ที่เมืองวังเวียงครับ บรรยากาศเมืองวังเวียงในช่วงเย็นครับเพิ่งจะมาถึงนะครับ ค่อนข้างที่จะรถก็พลุกพล่านหน่อยนะ นี่ <coughs> โอ้โห ช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงบริเวณ หน้าวัดเนี่ยครับ ที่เป็นวัดเมืองวังเวียงเลยนะ วัดเรียกวัดอะไรวัดกลางเลยวัดที่อยู่กลางเมืองเลยนะนี่อันนี้ก็เป็นผับดังนะวีว่าผับนะนี่มาถึงเมื่อตอนช่วงประมาณบ่าย 2 โมงครับบ่ายโมงบ่าย 2 โมงนะ ตอนนี้คือรถจากอุดรวังเวียงนี่มีวิ่งตรงแล้วนะครับ ก็คนละ 500 บาทนะครับ ก็มาถึงวังเวียงแบบผมแบบนี้ได้เลยนะ นี่ มาถึงก็เดินสำรวจเมือง หาของอร่อยแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ชมบรรยากาศนะครับ เมืองนะ โอ้โห ดูน้องโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ เขาไม่รู้ตัวแล้วว่าเขากำลังจะดังนะ <laughs> สาวลาวนะครับ นักเรียนนะ นี่ครับเป็นบรรยากาศแล้วก็มาวังเวียงเนี่ยขาดไม่ได้นี่เขาจะมีแบบเนี้ยครับ เป็นแซนด์วิช เป็นข้าวจี่เป็นไอเขาเรียกอะไรนะข้าวจี่ปาเต้ เป็นเบอร์เกอร์ เป็นโรตีนะ นี่ร้านแบบเรียงรายเยอะแยะเลยอยู่ตรงหน้าวัดนะ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ ที่วังเวียงผมเพิ่งมาถึงนะ ก็โอเคมากเลย เดี๋ยวไป <coughs> อุดหนุนแซนด์วิชหน่อย นี่ น้องเขากำลังกินข้าวเลยอ้าว
โรตี
อ้าว <coughs> มีอะไรแนะนำบ้างอะจ๊ะ
เบอร์หนึ่งกับเบอร์
แซนด์วิชแซนด์วิช
หนึ่งกับเบอร์สอง
อันนี้อะไรเนี่ย เบคอน เอาเบคอนไข่ชีสได้ป่ะ <laughs> อันนี้คืออย่างเนี่ย
ส่วนหลายแม่นเขาเจ้ากินเบอร์เนี้ย
อ๋อ คือต้องกินอันนี้ อันนี้คือแนะนำเลย
งัวไก่เบคอนไข่
อ๋อ เต็มพิกัดเลย
โดย
โอเค จัดไปหนึ่งชิ้น นี่เดี๋ยวขอถ่ายคลิปด้วยนะ <coughs> มาถึงวังเวียงไม่กินไม่ได้นะทุกคนนะโอ้โห ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาถึงวังเวียงอย่างแท้จริง คือการได้มากินเมนูนี้จริง ๆ เลยนะ แม่นบอกมาวังเวียงต้องกินต้องกินนี่เนาะ
แม่น
แต่จะชัวร์กว่าคือต้องมากินร้านน้องเขาหรือเปล่าเนี่ย เพิ่งมาเจอครั้งแรกนะทุกคนไม่ได้นัดกันมาก่อนนะ <laughs> นี่ใส่ผงวิเศษลงไปด้วยนะครับ ในไข่นะ อร่อยแน่นอน นี่แม่ค้าทำไปยิ้มไปครับ นี่ผักเผือกพร้อมเลยนะ ไข่ลงไปแล้วครับ ตูบเท่าใดเนี่ยครับ เท่าใดครับ
55,000
55,000นะครับ 55,000 กีบนะ โอ้โห ดูความไข่ ดูความเบคอน โอ้โห สุดยอดจริงๆ โอ้โห ดูครับ แค่ไข่ก็น่ากินแล้วเมนูขึ้นชื่อ นี่หอมใหญ่ครับ หอมเลย ของชอบเลยนะ โอ้โห เนย นี่คือเมนูแบบ เต็มพิกัดเลยนะ ใส่ทุกอย่างเลยนะ โอ้โห ดู แค่เห็นหน้าคนทำก็รู้ว่าอร่อยแล้วครับทุกคน เชื่อผม นี่ <laughs> ถ้าใครที่ได้ดูคลิปนี้แสดงว่าผมกินเสร็จมาเรียบร้อยแล้วครับ น่าจะหมดชิ้นไปแล้วนะ ใครที่ได้ดูตอนได้ดูคลิปนี้นะครับ อือหือ อื้อหือ ยังไม่จบครับใส่ซอสด้วยนะ
เอาเดี๋ยวมีเท่าไหร่เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เอาเงินคนละแสนปกหน้าเลย
นี่ใส่มะเขือเทศซอสพริก แล้วก็มายองเนส โอ้ใส่ผักไปครับกรอบๆ สุดยอดจริงๆครับทุกคนครับ โอ้โหจุกๆเลย จะใส่ไปหมดไหมเนี่ยโอ้โหหมดครับโอ้โหดู นี่ครับมาถึงไฮไลท์ครับ ราดซอส เดี๋ยวเขาจะใส่ชีสลงไปนะครับ ดูครับ ดูชีสดูชีส ไข่ดาวโปะ โอ้โห
ตัดเครื่องบ่ ตัดบ่
ตัดอ่ะ กินได้สองคนเลยนะแบบนี้นะ ตัดให้ขาดนะครับ แต่อย่าตัดเยื่อใยของเรานะ <laughs> น้องมีเขินนิดนึง เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยยกมาโชว์พี่หน่อย ยกมาโชว์พี่หน่อย นี่ครับ ของอร่อยพร้อมกับ
กินเลยบ่หรือว่าใส่
สาวเลย สาวเราคนสวย กินเลยก็ได้ครับ ก็คือไปแบบนี้เลยใช่ไหมถ้ากินเลย
เลย
โอเค เดี๋ยวขอถ่ายนิดนึงหนึ่งสอง โอ้โหพรีเซนเตอร์ ขอบคุณครับ ต้องบอกขอบใจไหม